ลุงชัยยังบ่บอกคือเปิ้นว่าซื้อหื้อคนแก่นเลย เบอร์ 5 เอาไป
อันมันก็บ่ต้องแข่งกั๋นละไอ้เสม เฮ้ย คนแก่น คนแก่น คนแก่นกะ ไอ้พวกนี้มาแล้ว
ผ่ออย่างนั้น ฮัลโหล ผ่อบอล ผ่อมวยเฮ้ย
บอลมามวยแห่อะหยัง
อ๋อ บอล
เนี่ย มันมวยเองอะ
แล้วยังบ่จวนกั๋น ผมก็ตึงชอบขนาดละบอลแบนเนี่ย
เปิ้นเตะบอลแหว่ามวย
โอ้
นั่งเชียร์บอลนี่
ไอ้อย่างมวยมันอย่างมาอยู่
มันมวยอะโป้อะหยัง เพราะว่าบอล
เออ
เนี่ย มวยมันตี๋อะ
เออ
อันนี้เปิ้นเตะบอล
อุ๊ย เฮ้ย เสียงดัง พ่อ
เนี่ย อะหยัง
อะหยัง เนี่ย หยังก็หยังแข่งกั๋น ถามมาได้ อู้ดีๆ ก่ะ
ไทยกับพม่า
อ๋อ ไทยกับพม่า
เออ
ใครนำละบ่าเดี่ยวนี้
ไทยนำ
อุ้ย อีกอ่ะ ใครเป็นคนยิง ไอ้รถถังอ่ะ รถถังอ่ะยิงอ่ะ
ไอ้รถถังมันตี๋มวย
อ๋อ
อันนี้มันบอล
นี่ อ๋อ นี่บอล
อู้ ไปไก๋ๆ ตี๋นนะ ไปไอ้เสมนะ คันตี๋นนี่
เบอร์ 5 นี่จื้อหยัง คนไทย
ฮะ หมู
โอ้ คันอะหยังวะ
คัน ฮะ ก็เตะคน อู้นัก
เพราะผมมาผ่อไปกู้กั๋วลุงชัยง่อมเนี่ย บ่เข้านี่ เอาเต๊อะ อ๋อ ฮ่า งอ <laughs> ตายถูกเนอะ เอาละ สีแดงของไทย ไทยขึ้นไปแล้ว สีแดงของไทย
เปิ้นว่าไทยน้ำเงิน
เอา
ใค่โดนหนำก็เปิ้นว่าไทยน้ำเงิน
เออ เออ อ๋อ ไทยน้ำเงิน เฮ้ย อุ้ย สีเหลืองบ่ใจ้กาของไทย
สีเหลืองนั้นมันกรรมการ
อ๋อ
เออ ไอ้ควาย ยิงพออย่างใด มันน้ำเงินกับแดง
เดี๋ยว เดี๋ยว
สีเหลืองนั้นมันกรรมการ
เออ เดี๋ยวผมจะตั้งใจผ่อกำเดียว
ผ่อ
คนไทย ทีมชาติไทยสีหยัง ผ่อ บอกกำผมจะผ่อเนี่ย
น้ำเงิน ตาผ่อดีๆ
อะไร
ก็ดีให้
ก้อยๆ อู้กั๋นกา
เนาะ
โห อะไรนี่มันยุ่งอย่างหาจี้อะ
อันนั้นมันเป๋นโค้ชมัน
อ๋อ เป๋นโค้ช เอาละ ไทยได้จุดโทษ ไทยได้จุดโทษ เอา ยิง ตุ๊บ สวนเลย นี่แม่นรถถังเหรอ
คิงเป๋นคนไหน
คนไทยนะ
คนไทยคิงไปเชียร์พม่ากา
พม่าสีหยัง
สีแดง
อ้าว
ไปไก๋ๆ ตี๋นนะ ไปไอ้เสม ให้ดูบอลดีๆ
ผมก็จะมาผ่อเนี่ย อย่างอี้เสียเวลาขนาดเลยเนี่ย ไป ถ้าผมเป๋นกรรมการนะ หรือว่าผมเป๋นโค้ช ผมจะหื้อคนแก่นคนแก่นเลย บ่ต้องไปลู่กั๋น นี่อู้ต๋ามซื่อเลยลุงชัย ลุงชัยนั่งผ่อเนี่ย มันม่วนตี้ไหน ลุงชัยยังบ่บอกหื้อเปิ้นว่าซื้อหื้อคนแก่นเลย เบอร์ 5 เอาไป
อันมันก็บ่ต้องแข่งกั๋นละไอ้เสม หื้อคนแก่น คนแก่น คนแก่นกา
ครับ แจกคนแก่นไปเลย เฮาบ่ต้องไปลู่กั๋นเนี่ย
เออ ไอ้ควาย อันเปิ้นแข่งฟุตบอลเนี่ย
นี่ในความคิดไอเดียของไอ้เสมอะ สุดยอดก่อ
สุดยอด ไอ้กะ แห่เนี่ย แจกฟุตบอลคนแก่น คนแก่น
ครับ มันก็จะง่ายกว่าเฮาไปลู่อะ อี้มันมีแก่นเดียวอะลุงชัย
ก็จ้างมันหยัง เปิ้นแข่งฟุตบอลมาก็แก่นเดียวกะ
อ๋อ แล้วเปิ้นแข่งกั๋นกี่นาที ผมถามก่อน
90 นาที
เออ ปอ เดือนเกิ่ง ก็ล่นกั๋นเนี่ย
ไป เดือนเกิ่งอะ ไป คิงไปหลับไปนอน ไป เดือนเกิ่ง แห่หยัง ไป ไป ไปไก๋ๆ ตี๋นนะ ไป ให้หลับละ ให้ปิดละ
ไอ้อย่างผ่อ
ไป
ผ่อตวยก็บ่ได้
บ่ต้องผ่อ ไป